สวัสดีค่ะ ยามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญ 10 บาท นายหลวงรัชกาลที่ 9 อันนี้เหรียญเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 10 บาท วันที่ 5 ธันวา 2542 เด้อพี่น้อง 2542 ประเทศไทย เหรียญในวาระครบ 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เหรียญเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้ก็เหรียญผ่านการใช้งานแล้ว เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้ด้านหน้า เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้ เพราะว่าเพิ่นเซาผลิตแล้วเนาะ อันนี้ก็เหรียญเก่าแล้ว ผ่านการใช้งานแล้ว เหรียญก็บ่ใหม่เอี่ยมอ่องดอก เพราะว่าเหรียญนี่ก็ผ่านการใช้งานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็ผลิตมาหลายอยู่ เขาก็เอาออกมาเก็บ ใช้งาน ผู้เขาเจ้าบ่เก็บไว้ เขาเจ้าได้มา เขาเจ้าก็เอามาใช้งาน นี่ป้าเดือนก็ได้มาจากเงินทอนนั่น ก็เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นได้มาจากเงินทอนก็มาเก็บไว้เป็นที่ระลึก มหามงคล เฉลิมพระเกียรติครบ 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนแหน่เด้อ ฝากบ้านป้าดวงสอง Duangduean 49 สี่คันหามสามก้อนเส้า ก้าวหน้าก้าวหลัง เสียงกระรอกฮ้องพี่น้องยามมื้อเช้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอก เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าป้าเดือนก็มักเก็บสะสมคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อตามกำลังทรัพย์เจ้าของมี ก็บ่ได้มีซุเหรียญดอก เก็บไว้ตามกำลังทรัพย์เจ้าของมีนี่ล่ะพี่น้อง บางทีก็ได้มาจากเงินทอนแหน่ บางทีก็ซื้อมาจากกรมธนารักษ์แหน่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เขาเจ้าจำแลกแจกจ่ายเหรียญ เวลาแต่ละที่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็ไปแลกเอา บางครั้งก็บ่ได้แลกดอก เพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แลกตั้งแต่เฉพาะเจ้าของมีเงินจั่ง